สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับคีมเหมือนเดิม วันนี้คีมจะเดินทางไปที่สเปน เราได้ของที่ต้องการแล้ว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งเอ๊ะมันเดี๋ยวนะ อันนี้
วิดีโอ ต้องทิ้งน้องไว้ที่ไทยเพราะน้ำหนักเกินเหรอ มีคนมาส่ง bye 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 ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะคนเนี้ย
ยอดวิวหนึ่งร้อย
ยอดวิวหนึ่งร้อยทุกคลิปรวมกัน เข้าคลิปเร็ว bye bye
บ๊ายบาย
เอมม่าเหรอ
ยังไม่รับ
อุ้ยทำไมไม่ยอมรับสาย
แอบ
bye bye เหมือนกูจะไปแล้วเลยอะยังยังยังคอนเทนต์
ขอบใจมากนะเด็กๆที่มาส่งเพื่อน มาส่งน้อง ขอบใจมาก เดินทางปลอดภัยเฮงๆ อย่าใช้เงินเยอะนะมึง
บายออกกล้องออกกล้อง bye bye
มาพวกมึงคุยกัน
พูดว่าอะไรนะ จะไปแล้ว ไม่รักมึงแล้วโป้ง bye bye โอเคทุกคนสวัสดีนะคะ ก็ welcome back to my vlog vlog วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะไป แลกเปลี่ยนกันที่สเปนนะคะวันที่สเปนกัน หนึ่งเทอม ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องบินนะคะ เราไป คือมันปิด boarding อะทุ่มหนึ่งตอนเนี้ยประมาณหกโมงเย็นแล้ว เราจะไป gate S หนึ่งหนึ่งเจ็ดเดี๋ยวจะต้อง นั่งรถไปอีกประมาณสิบห้านาที เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า จริงๆตอนนี้คิมไม่ได้กินข้าวเย็นเลยทุกคน คิดว่าอาจจะซื้อน้องน้ำแล้วก็ ไปนั่งรอที่ gate บินสองทุ่มนะคะทุกคนแต่ว่า ทุ่มนึงเนี่ย คิดว่าน่าจะควรไป standby แหละเพราะว่ามันแบบลำใหญ่รอบนี้บินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็คือกว่าคนจะขึ้นครบกว่าจะอะไรเราก็น่าจะต้องเผื่อเวลาเผื่อมีปัญหาอะไรด้วยเนาะ มื้อเย็นเราวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ ที่ โดฮาสนามบินฮามัดนะคะ เรียบร้อยแล้ว เราต้องเดินตามป้าย transfer ไปเรื่อยๆ แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปคือเราอะมีเลาส์ อยู่ในวันนี้ ซึ่งเลาส์มันอยู่ตรงหลังตุ๊กตาหมีอะเท่าที่แบบเราหาข้อมูลมา เดี๋ยวเรา เดินไปผ่านตมแล้วก็เข้าเลาส์กัน แล้วก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินสวนกันระหว่างที่รอ flight ต่อไปนะคะ ทุกคนคะครีมไปที่เลาส์มาแล้วแต่ว่า ทีเนี้ยครีมถึงตอนห้าทุ่มใช่ปะเราไปที่เลาส์คนมันแน่นมากเว้ยคนระเบิดมากเขาก็เลยแนะนำว่า เออ ครีม transit ทั้งหมดแปดชั่วโมง ถ้าแบบรอให้แบบคนซาสักแบบตีสองแบบตีหนึ่งตีสองค่อยไปอ่ะมันจะดีกว่า ตอนนี้ก็เลยเดินเตะๆแล้วรอบหนึ่งไปเดินสวนมาแล้วรอบหนึ่ง ส่วนแผนหลังจากถึงมาดริดนะคะ เราว่าถ้าสมมติว่าดิฉันนะคะไม่ jet lag เกินไป ฉันจะไปกิน ชูโรสแล้วหลังจากนั้นก็จะไป อ่า Plaza Mayor กันนะคะทุกคนเพื่อเป็นการแบบไปให้มันเห็นกับตาไปเช็คอิน ไปแหล่งล่อโจร เพราะว่าวันคือคิมนอนมาดริดคืนหนึ่งแล้วเดี๋ยว <coughs> วันต่อไปอ่ะคิมจะไปที่เมืองกรานาดาเพราะว่าที่คิมไม่ได้เปลี่ยนอ่ะไม่ได้อยู่ที่มาดริดแต่ว่าคิมไปที่กรานาดาเนาะเออโอ้ยตอนนี้คือง่วงจริงๆง่วงมากๆแล้วช่วยด้วย ไปกันต่อ รออีก สองชั่วโมงเราถึงจะได้ขึ้นเครื่อง ครีมนอนไปทั้งหมดสี่สิบนาที นอนน้อยมากเพราะว่านอนไม่หลับ แบบมันง่วงมากแต่ว่า มันหลับไม่สนิทอะเวลาแบบคนรอบๆอะไรแบบ รอไปหลับในเครื่องนะคะทุกคน แต่แสงเช้าที่นี่สวยมาก ออกมาเดินเล่นกันค่ะทุกคน ข้างหน้าเขามีชุมคนอะไรกันก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเดินลงไปดูด้วยดีกว่า เดี๋ยวเราต้องระวังกระเป๋ากับมือถือหน่อย คาดว่าน่าจะเป็นคนดังนักกีฬา something ตรงกลางเขาเป็นลู่ให้เลยอ่ะ อ๋อ มันมีงานทุกคน จะบอกว่าระหว่างเดินๆอยู่เมื่อกี้ไปเจอขุมทรัพย์ก็คือเป็นหนังสือเรื่องนึงที่อาจารย์ <laughs> สอนในคาบละตินลิตชื่อว่าอารังกาเมลาบิดาเราเรามันราคาประมาณแบบร้อยยี่อะทุกคน งั้นเราก็เลยรีบไปซื้อน้ำมาเพื่อแตกแบงค์แล้วก็เราจะรีบไปสอยน้องก่อนที่จะมีคนหยิบไปนะคะ อยู่ตรงข้างๆซานคิเนส อืม ตรงนี้ ในราคาสามยูโรเท่านั้น สบายใจละ หลังจากนี้เราจะกลับห้อง เพราะว่าเราได้ของต้องการแล้ว เอาเป็นว่าจบ vlog นี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคน หลังจากนี้ครีมจะอยู่ที่สเปน ก็จะถ่ายคอนเทนต์สเปนมาลงเรื่อยๆ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง หรือมาบ้างไม่มาบ้าง ก็จะพยายามทำให้มันลงเรื่อยๆ จะได้มาเจอทุกคนนะคะ บ๊ายบาย adiós อวยพรอวยพรอวยพรเร็ว
อวยพร
ขอขอให้ขอให้ไม่มีเพื่อนเหมือนโกกูนะ
อวยพรก็ อ้าว
ให้คนนั่งข้างๆเป็นคน
สมควรนะ